กราบสวัสดีค่ะ วันนี้เสนอตอน เหรียญเจริญพรบนล่าง หลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงผิวรุ้ง 1 โค้ดตอกเลข ปีพ.ศ. 2558 พร้อมกล่องค่ะ สุดยอดพระเกจิผู้ทรงวิทยาคม หลวงปู่บัว ถามโก วัดศรีบุรพาราม และพระอาจารย์ พระมหาสุรศักดิ์ วัดประดู่ ได้เมตตาอธิษฐานจิต เหรียญเมตตามหานิยมค่ะ หลวงปู่ทิม อิสริโก รุ่นเจริญพรบนล่าง พ.ศ. 2558 ค่ะ อธิษฐานจิตเดี่ยว นับว่าเป็นสุดยอดเหรียญเมตตามหานิยม ดีทั้งนอกและใน ดีทั้งบนและล่าง ผู้มีไว้บูชา เป็นเมตตามหานิยม ค้าขายดี และแคล้วคลาดปลอดภัย และพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญมหาเมตตามหานิยม เหรียญเจริญพรบนล่าง หลวงปู่ทิม อิสริโก ในวาระที่สอง เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2558 ที่วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง พระพรหมมังคลาจารย์ หรือว่าเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร ประธานจุดเทียนชัย หลวงพ่อเชย เจ้าอาวาสวัดละหารไร่ ประธานเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตตนสูตร พร้อมพระสงฆ์ 38 รูป และพระเกจินั่งปรกอธิษฐานจิต มีหลวงปู่ฮก วัดมาบลำบิด หลวงปู่ขุน วัดใหม่ทองสว่าง จังหวัดอุบลราชธานี หลวงพ่อศิลป์ วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง หลวงพ่อสมชาย วัดโพรงอากาศ จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อนัด วัดอ่าวใหญ่ จังหวัดตราด หลวงพ่อคูณ วัดบัลลังก์ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อพระมหาเมืองอินทร์ วัดอนงคาราม จังหวัดกรุงเทพมหานครเป็นต้นค่ะ เป็นหนึ่งในของดีราคาถูก ใช้แทนเหรียญหลักแสนได้อย่างสบายใจค่ะ สามารถพูดคุย เล่าประสบการณ์ต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ข้างใต้คลิปด้านล่างนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ และโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน ช่องของสะสมด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ